ในภาพของ กรุงเทพปริมณฑลนะคะก็พบว่า 6 จังหวัดนี้เนี่ยกินสัดส่วนของ total supply เนี่ย ทั่วประเทศไปแล้ว 73% ของหน่วยนะคะ 628,000 ล้านบาทแล้วก็ 78% สำหรับมูลค่า 3.65 ล้านล้านบาทนะคะก็คือว่าในการวิเคราะห์หรือลงทุนเนี่ยตรงนี้คือภาพใหญ่กรุงเทพปริมณฑล นะคะแนวโน้มตลาดนะคะของบ้านจัดสรร นะคะก็ โซนชานเมืองนะคะขายช้ามากกว่าเข้ามาใกล้เมืองนะคะคลองหลวงปทุมหนองจอกกรุงเทพแล้วก็หนองเสือปทุมธานีตรงนี้ก็ขายหมดช้าให้ระวังนะโซนขายดีจะอยู่ในสมุทรปราการนะแถวสุวรรณภูมิบางพลีบางบ่อบางเสาธงนะคะแล้วก็เมืองสมุทรปราการ2โซนพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ตรงนี้โซนขายดีอยู่อาคารชุดขายดี ก็เป็นมณฑลห้วยขวางจตุจักรดินแดงเนี่ยนะคะขายได้เร็วกว่าปีที่แล้วนะคะก็ มีขายได้ช้าที่ต้องระวังก็คือพระโขนงบางนา สวนหลวง ประเวศนะคะโซนหลักสี่ดอนเมืองต้องระวังคอนโดเปิดใหม่ลำลูกกาธัญบุรีนะคะก็คลองสามวามีนบุรีแล้วก็บึงกุ่นคันนายาวตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าถ้าดูแล้วตลาดไตรมาส 4 สมุทรปราการกับนครปฐมภาพของการขาย ดีกว่า3จังหวัด4จังหวัด นะคะคือสมุทรปราการนครปฐมนี่ภาพของการ มูลค่าการขายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะยอดโอน เพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็แต่อันนี้ก็คือขอเตือนจากการสำรวจอีกเช่นกันว่า ในช่วงที่เราไปสำรวจ Q4 เนี่ยเขามีการล้อมรั้วโครงการใหม่เฉพาะในกรุงเทพนะคะ พูดแล้วก็ตกใจ คอนโดเนี่ยล้อมไว้เป็นโครงการที่จะเปิดในปี 68 เนี่ย58 โครงการ 26,700 ยูนิต โครงการใหม่นะบ้านจัดสรรอีก30 โครงการ 2,100 ยูนิต นะฮะ รวมๆแล้วมูลค่าเกือบ 216,000 ล้านบาทที่จะเข้ามาในปีนี้ไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านบาทที่จะเข้ามานะคะก็เฉพาะในกรุงเทพนะคะในจังหวัดอื่นของปริมณฑลเนี่ยยังไม่ชัดมี 2-3 โครงการแต่กรุงเทพเนี่ยประกาศตัวว่าจะเปิดและล้อมรั้วกันละจากการลงพื้นที่กันนะอยู่ประมาณนี้นะคะ